เต็มเลยนะครับผม อาญาเลย เอาขึ้นมาจากคุณครับ ปลาดุกล้วนๆ เป็นร้อยนะครับนี่ ว่าต้องก็ ร้อยกว่าสองร้อยนะร้อยกว่านี่แหละประมาณนี้นะครับ คิดว่า น้ำท่วมกันแท้ครับ จากนี้ครับนี่ จากปากท่อ ใส่อยู่ปากท่อตรงนี้แหละ เพราะว่าน้ำมันท่วมมาเบิดเลย ปลาดุกล้วนๆครับผม ครับ เพียบเลย นี่กำงามๆเลย ใส่งามๆเลยครับนี่ ท่วมกันแท้เบิดเลย ผลดีครับปีนี้ ปีครับชุดหนึ่งก็เอาลงใส่ไว้แล้ว นี่ครับเอาลงใส่ไว้แล้วจากปากท่อนี่ตัวนั้นเอาขึ้นครับมันหัก ตัวนี้หัก กงลวดมองลวดมันหักมันแตก ขาด แต่ว่าจะเอาขึ้นไว้ซ่อมพร้อม มันหักมองนี่ ลวดขาดสนิมกินหลายปีแล้วครับ ลงจมนี่เต็มเลย มีแต่ใส่งามๆครับใส่กำลังพอดีเลยล่ะนี่ เป็นปลาดุกนาครับผม ปลาดุกนาเลย เต็มเลยครับ มีแต่ใส่กำลังงามๆ พอได้กินครับผม